นิทานเรื่องหนอนจอมหิว โดยอีริค ครา ไข่เล็กๆฟองหนึ่งวางอยู่บนใบไม้ในแสงจันทร์ เช้าวันอาทิตย์ เมื่อแสงแดดอบอุ่นสาดส่อง ทันใดนั้น เป๊าะ หนอนน้อยผู้หิวโซก็คืบคลานออกมาจากไข่ มันเริ่มมองหาอาหาร วันจันทร์มันแทะแอปเปิ้ลหนึ่งผลจนเป็นรู แต่มันก็ยังหิวอยู่ วันอังคารมันแทะลูกแพรสองผลจนเป็นรู แต่มันก็ยังหิวอยู่ วันพุธมันแทะลูกพลัมสามผลจนเป็นรู แต่มันก็ยังหิวอยู่ วันพฤหัสบดี มันแทะสตรอเบอรี่สี่ผลจนเป็นรู แต่มันก็ยังหิวอยู่ วันศุกร์มันแทะส้มห้าผลจนเป็นรู แต่มันก็ยังหิวอยู่ วันเสาร์มันแทะอาหารมากมายหลายอย่าง เค้กช็อกโกแลตหนึ่งชิ้น ไอศกรีมโคนหนึ่งอัน แตงดองหนึ่งผล เนยแข็งหนึ่งก้อน ซาลามี่หนึ่งชิ้น อมยิ้มหนึ่งอัน พายเชอรี่หนึ่งชิ้น ไส้กรอกหนึ่งท่อน เค้กก้อนหนึ่งก้อน แล้วก็แตงโมหนึ่งชิ้นจนเป็นรู คืนนั้นมันก็เลยปวดท้อง วันต่อมาก็ถึงวันอาทิตย์อีกครั้ง หนอนน้อยแทะใบไม้สีเขียวสวยใบหนึ่งจนเป็นรู หลังจากนั้นมันจึงรู้สึกดีขึ้นมาก ตอนนี้มันไม่หิวอีกแล้ว และมันก็ไม่ใช่หนอนตัวน้อยอีกแล้วด้วย มันกลายเป็นหนอนตัวอ้วนใหญ่ มันสร้างบ้านหลังเล็กๆ ห่อหุ้มเป็นเกราะป้องกันตัวเอง แล้วมันก็อยู่ข้างในนั้นนานกว่า2 สัปดาห์ จากนั้นมันจะแทะบ้านหลังเล็กๆจนเป็นรู แล้วดันตัวเองออกมา และกลายเป็นผีเสื้อแสนสวย ก่อนจะกลายมาเป็นผีเสื้อแสนสวย ผีเสื้อเคยเป็นอะไรมาบ้างแล้วครับเด็กๆ ลองบอกคุณครูสิครับ